วัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูบรรยากาศสวนหย่อมนะคะ นี่เป็นต้นว่านหางจระเข้ของเราสวยงามมาก เธอจะอยู่ล้อมต้นนี้ค่ะ จะมีเดฟ มีอะไร มีกล้วยไม้ เธอสวยงามมากจ้ะ งามมากเลยอ่ะ ใครอยากได้ต้นอ่อนก็เชิญนะจ๊ะ เขาจะงอกมาเรื่อยๆ ต้นอ่อน แล้วก็แพนมาที่ แดดไม่ถึงค่ะน้ำพุ <laughs> มีสับปะรด สับปะรดน้อยออกลูกด้วยนะเนี่ย ออกลูกด้วย ดูสิ ลูกแยกเป็นสองลูกเนี่ย เนี่ยลูกอ่อนออกอีกลูกแล้วเนี่ย นี่ก็มุมนู่นคือที่นั่งเวลานั่งทานอะไรก็จะอยู่มุมนู้นนะคะ นั่นก็จะเป็นพุทธรักษาเป็นต้นจำปี จำปีเอามาปลูกตั้งแต่เล็กๆอะค่ะ ตอนนี้โตแล้ว เดี๋ยวพาไปดูกล้วยไม้ที่หอมหอมหอม กล้วยไม้พันธุ์อะไรก็ไม่รู้ อันนี้ดูนี่ก่อนนะคะ ดอกกุหลาบหินค่ะ เขาเรียกอะไรเซี่ยงไฮ้เซี่ยงไฮ้อะไรไงก็ไม่รู้อะ ภาษาศัพท์เขาอะนะคะ สวยมาก อยากให้ชมความสวย อ้าว อันนี้น้ำพุนะคะ แดดถึง เธอก็จะสวยงามมาก <laughs> มีน้ำพุสองข้างทางค่ะ เห็นไหมน้ำพุ นี่ค่ะน้ำพุจะอยู่ แล้วตรงนั้นก็จะเป็นที่นั่งกิน ส่วนใหญ่ทำคลิปตรงนั้นนะคะ ขอแพน เนี่ยนะคะ ตอนนี้ดอกเธอเริ่มวายแล้ว เนี่ยจะรอบๆนี่ค่ะ ก็จะมาตรงนี้ จะพาขึ้นไปจ้ะ อันนี้ก็จะเป็น เห็นไหมคะ สวยจริงๆค่ะ ถ้าเขาแดดเข้ามานะ แดดมานี่เธอจะไม่ยอมใครทั้งสิ้นเลยค่ะ เธอจะบานสะพรั่ง แต่ถ้าแดดไม่มาเธอจะหงอยๆเฉาๆ นู่นพุทธรักษาค่ะ นั่นเป็นร้านใต้ต้นมะขาม เมื่อก่อนเป็นเต็นท์นะคะ ตรงนั้นน่ะ ตอนนี้หน้าฝนต้องเอาเต็นท์ออก หน้าหนาวจะตั้งใหม่ค่ะ ดูนะคะ กระถาง นี่ใส่กระถางไว้ค่ะ เด็ดที่แบบยอดที่มันงอกมาเยอะๆค่ะ แล้วก็เด็ดแยกแยกแยกมา นี่ค่ะ เห็นไหมเนี่ยคะ ต้นฟ้าทะลายโจรค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้เขายึดพื้นที่เราหมดแล้วน่ะ น่ะ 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 เป็นเขาทั้งนั้นเลยเนี่ย เขาไปขึ้นในหมู่มวลดอกไม้ของดิฉันค่ะ นี่ ทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ย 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 ยึดเก้าอี้หมดแล้วเนี่ย เห็นไหมคะ เป็นร้อยๆเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เธอมายึดหมดแล้ว เธอเป็นไม้ประดับแล้วตอนนี้เนี่ยค่ะ เธอมาขึ้นกันเองเลยนะคะ เนี่ย เม็ดเธอกระจาย พังพวยน้อยนี่ก็ยังอยู่ทนนานยังอยู่กับ กล้วยไม้เหี่ยวไม่ได้รดน้ำ นี่ อันนี้หอมป่ะ อันนี้หอมป่ะไม่รู้เดี๋ยวดมดมที่ หอมค่ะหอม อันนี้ดอกนี้ก็หอมนะคะ แต่ที่หอมมากๆก็คือดอกนี้ค่ะ ดูสิคะ เธออยู่กันเนี่ยค่ะ เธอบานสะพรั่งอยู่ตรงนี้ สาวน้อย3คนเธอก็นอนนอนนั่งนั่งกันอยู่แถวนี้นะคะ จะให้ดูฤทธิ์เดชของฟ้าทลายโจร หมดค่ะ เต็มกระจายไปหมดค่ะ ทั่วไปหมด เธออยู่ทั่วทีบและทั่วทีบทั่วแดนแล้วเนี่ยค่ะ เธอทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นกระจุกเลยค่ะเนี่ย ทั้งนั้นเลยเนี่ย เป็นร้อยต้นแล้วค่ะ เอาเธอมาปลูก10ต้น 20ต้นมั้ง20ต้นนะ200แต่รอดประมาณ10ต้นนะคะ นี่เห็นไหมคะ หนอนกิน แมลงอะไรสักอย่างอะค่ะ กินตอนกลางคืนอะ ทำให้ต้นไม้เราไม่รู้จะเติบโตแล้วมันก็ปรุงอาหารไม่ได้ดิ กินใบมันขนาดนี้ นิสัยไม่ดี ไม่รู้จะทำไงค่ะ ไม่อยากฉีดยาฆ่าแมลงอะ แต่ก็สงสัยจะเอาไม่อยู่แล้ว ต้องฉีดแล้วค่ะ ดูสิคะ พุทธรักษามันก็กัดจนพรุนไปหมดเลยเนี่ย นี่เห็นไหม เธอขึ้นได้หมดแล้ว ตอนที่เธอออกกันหน้าแล้งนะคะ เธอจะออกกันเต็มเลยค่ะเนี่ย ตรงเนี้ย หน้าบ้านตรงเนี้ยค่ะ เป็นทางเนี่ยค่ะ โอ้ยแบบสวยแบบ ดูแลชื่นใจนี่เป็นทางเข้าบ้านนะคะ จะมีต้นมะพร้าว ก็จะเป็นทุ่งนาค่ะ ข้างนอกนั่นก็เป็นทุ่งนา หลังรั้วนี่ก็เป็นทุ่งนาเหมือนกันค่ะ กำลังทำนากันเลย เสียง sound effect ไม่ใช่ sound effect นะ นี่เป็นนกธรรมชาติมาก เสียงพวกเธอดังมากอะทุกวันนะคะ <laughs> ไม่ต้องใส่ sound ใช่ไหมคะ เห็นไหม ดังมากๆเลยอะ พังพวย อยากขึ้นแขวนก็เขามั่งนะดูสิ ไปเกาะที่ก้นมะพร้าว มะพร้าวของกล้วยไม้ อ่ะ ให้ดมค่ะ หอมมากเลย เดี๋ยวเย็นนี้จะรดน้ำค่ะ เมื่อเช้ารดไม่ทันละ ไม่คิดว่าจะเหี่ยวขนาดนี้ อันนี้เสียดายค่ะ มันหักก็เลยปักไว้ แต่เขาก็ไม่ยอมเหี่ยวนะ เขาสู้ตายมาก กระรอกหรืออะไรไม่ทราบค่ะมากัดกิ่งเขาอะน่าสงสารมากเลย อ่ะเดี๋ยวดู ดอกไม้สวยๆกันอีกรอบนึง โอ้โห ฟ้าทลายโจรพรึบ ในหมู่มวลดอกไม้ เธอยึดพื้นที่หมดละ น้ำพุ น้ำพุค่ะ ทำเพื่อเป็นสิริมงคลนี่มันใช้แสงโซลาร์เซลล์นะคะ ไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะคะ ใช้แสงอาทิตย์เอาอะ ก็คือซื้อมา คือถ้าล่ามไฟมันก็ลำบากยากเย็นนะคะ ฝนตกมันก็ลำบากใช่ไหมก็ซื้อแบบโซลาร์เซลล์นะคะ เธอก็จะ น้ำพุ สะพรั่งมาก สะพรั่งมากเลยค่ะ โอเคค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งอะค่ะ กระดิ่งให้มันสั่น เราก็จะมีภาพสวยๆของดอกไม้อย่างเงี้ยนะคะ มาฝากภาพธรรมชาติธรรมชาติ แล้วก็บางวันก็จะมากินไปคุยไป คุยเป็นเพื่อนกัน ก็ดูกันหน่อยนะคะ เพราะว่าจะมาคุยด้วยนะคะ เรารายงานตัวว่ายังเป็นผู้รอดอยู่ <laughs> กับความสวยงามค่ะ โอเคค่ะ เราก็ขอจบเทปแค่นี้นะคะ กับความสวยงามของดอกไม้ สวัสดีค่ะ ลาก่อนนะคะ